สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ อดีตเลขานุการกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรนายณพลเดชมณีลังกาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ดร.ปิงณพลเดชมณีลังกา ระบุว่าการที่นายอานนท์โพสต์ Facebook ระบุว่าสสพรรคก้าวไกลไม่มีสิทธิ์เอาคะแนนเสียงที่เราเลือกไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยและพรรคสืบทอดอำนาจขึ้นเป็นรัฐบาลถ้าโหวตคือทรยศประชาชน ด้วยความเห็นส่วนตัวนั้นไม่จริง เมื่อบ้านเมืองถึงทางตันด้วยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แม้พรรคอันดับหนึ่งก็ไม่สามารถฝ่าด่านอรหันต์ที่มีสวเป็นผนังทองแท้กำแพงเหล็กได้ ผลที่ได้คือเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองต้องรับเผือกร้อนแทนและทำหน้าที่ปิดสวิตช์รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเฉพาะมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ประชาชนกว่า ยี่สิบหก ล้านเสียงชี้ชัดว่าไม่ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับนี้ การที่คุณอานนท์บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีที่เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งในครั้งนี้จะตีความหมายว่าทรยศประชาชนนั้นผมขอเห็นต่าง ในฝ่ายประชาธิปไตยถ้าเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วพรรคใดจะสามารถจัดตั้งได้แล้วพรรคถัดๆไปหลังเพื่อไทยล้วนอยู่คนละขั้วรัฐบาลเดิม ประเทศเราจะมีรัฐบาลรัฐประหาร อนุทินประวิตรพีรพันธ์จะเป็นนายกเลือกเอา เจตนารมณ์เพื่อไทยต้องการทำในสิ่งแรกคือแก้รัฐธรรมนูญเป็นเจตนารมณ์เสียงส่วนใหญ่ที่ต้องการแล้วหรือไม่ การเดินจัดตั้งรัฐบาลพิเศษที่เป็นรัฐบาลจากทุกฝ่ายที่มีเจตนาก้าวไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจะเป็นไปตามคำทำนายในการที่ไทยเข้าสู่ยุคศิวิไลซ์บ้านเมืองจะเจริญมั่งคั่ง การเปิดใจกว้างโดยลืมอดีตคนในเพื่อไทยคือคนที่เจ็บที่สุดใครจะเจ็บเท่าไม่มีอีกแล้วแต่จำเป็นต้องก้าวต่อไปข้างหน้าเป็นการอภัยทานเป็นการให้อันสูงสุด หากเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเป็นความสำเร็จของก้าวไกลด้วย เพราะนโยบายไม่มีลุงไม่มีเราปิดสวิตช์สวจะสามารถทำได้โดยทฤษฎียืมดาบฆ่าลุง การที่ก้าวไกลโหวตนายกให้เพื่อไทยจะได้ใจประชาชนอย่างมหาศาลเป็นผลดีต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าประเทศไทยจะกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชียเป็นประเทศที่มีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยไร้ความขัดแย้งการที่ก้าวไกลหากโหวตให้เพื่อไทยนอกจากจะไม่ทรยศประชาชนแล้วยังถือว่าได้ดำเนินการตามมติประชาชนเป็นการกระทำถูกต้อง การโหวตให้เพื่อไทยครั้งนี้ใครไม่โหวตจะเป็นคนในหน้าประวัติศาสตร์เป็นคนที่ชี้ให้ประเทศก้าวสู่ยุคศิวิไลซ์ฝากไปถึงท่านสวด้วยครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright ที วี ขอบคุณค่ะ